สีหสูตร ว่าด้วย ตรัสผลแห่งทานแก่สีหเสนาบดี สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่กูฏาคารศาลาในป่ามหาวันใกล้เมืองเวสาลี ครั้งนั้นแลสีหเสนาบดีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสามารถบัญญัติผลแห่งทานที่จะพึงเห็นได้ในปัจจุบันหรือหนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสามารถสีหเสนาบดี แล้วจึงตรัสต่อไปว่า ท่านสีหเสนาบดีทายกผู้เป็นทานบดี ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนเป็นอันมาก แม้ข้อนี้เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นได้ในปัจจุบัน อีกประการหนึ่งสัตบุรุษ ผู้สงบ ย่อมคบหาทายกผู้เป็นทานบดี แม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นได้ในปัจจุบัน อีกประการหนึ่งกิตติศัพท์อันงามของทายก ผู้เป็นทานบดีย่อมขจรไป แม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทาน ที่จะพึงเห็นได้ในปัจจุบัน อีกประการหนึ่งทายกผู้เป็นทานบดี จะเข้าไปสู่ที่ประชุมใดๆคือ ที่ประชุมกษัตริย์ที่ประชุมพราหมณ์ที่ประชุมคหบดี ที่ประชุมสมณะก็ย่อมเป็นผู้องอาจไม่เก้อเขินเข้าไป แม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นได้ในปัจจุบัน อีกประการหนึ่งทายกผู้เป็นทานบดีเมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ แม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงได้ในสัมปรายภพ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้วสีหเสนาบดีจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผลแห่งทานที่จะพึงเห็นได้ในปัจจุบัน สี่ข้อเหล่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกแล้ว ข้าพระองค์ย่อมถึง คือยอมรับเพราะเชื่อต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าในผลแห่งทานสี่ข้อนี้ก็หาไม่ได้ แม้ข้าพระองค์เองก็ทราบดีซึ่งผลแห่งทานสี่ข้อนี้คือ ข้าพระองค์เป็นทายกเป็นทานบดี ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนเป็นอันมาก สัตบุรุษผู้สงบย่อมคบหาข้าพระองค์ผู้เป็นทายกเป็นทานบดี กิตติศัพท์อันงามของข้าพระองค์ ผู้เป็นทายกเป็นทานบดีย่อมขจรไปว่า สีหเสนาบดีเป็นทายกเป็นการกะ แปลว่าผู้กระทำกิจแด่สงฆ์ เป็นผู้บำรุงพระสงฆ์ ข้าพระองค์ผู้เป็นทายกเป็นทานบดี จะไปสู่ที่ประชุมใดๆคือที่ประชุมกษัตริย์ ที่ประชุมพราหมณ์ที่ประชุมคฤหบดี ที่ประชุมสมณะ ย่อมเป็นผู้องอาจไม่เก้อเขินเข้าไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผลแห่งทานที่จะพึงเห็นได้ในปัจจุบันสี่ข้อเหล่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสบอกแล้ว ข้าพระองค์ย่อม ทรงรับทรงเชื่อต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ในผลแห่งทานสี่ข้อนี้ก็หาไม่ได้ แม้ข้าพระองค์เองก็ ทราบดีซึ่งผลแห่งทานสี่ข้อนี้ ส่วนผลแห่งทานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกข้าพระองค์ว่า ทายกผู้เป็นทานบดีเมื่อตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ข้าพระองค์ย่อมไม่ทราบ ก็แต่ว่าพระข้าพระองค์ ย่อมยอมรับเพราะเชื่อต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าในข้อนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสย้ำว่า อย่างนั้นท่านสีหะอย่างนั้นท่านสีหะทายกผู้เป็นทานบดีเมื่อตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นรชนผู้ไม่ตระหนี่ให้ทานย่อมเป็นที่รัก ชนเป็นอันมากย่อมคบหานรชนนั้น นรชนนั้นย่อมได้เกียรติ ย่อมเจริญด้วยยศ เป็นผู้ไม่เก้อเขินเป็นผู้แก้วกล้าเข้าสู่ที่ประชุมเพราะเหตุนั้นแล บัณฑิตผู้หวังสุข จงขจัดมลทินคือความตระหนี่แล้วให้ทาน บัณฑิตเหล่านั้นย่อมประดิษฐานในไตรทิพย์ ถึงความเป็นสหายของเทวดา รื่นเริงอยู่ตลอดกาลนานบัณฑิตเหล่านั้นได้โอกาสได้ทำกุศลแล้ว จุติจากโลกนี้แล้ว ย่อมมีรัศมีเปล่งปลั่งเที่ยวชมไปในอุทยานชื่อนันทวัน ย่อมเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าเพลิดเพลินเรื่นเริงบันเทิงใจ อยู่ในนันทวันนั้น สาวกทั้งปวงของพระสุคตผู้ไม่มีกิเลส ผู้คงที่ ทำตามพระดำรัสของพระองค์แล้วย่อมได้รับผล อรรถกถาสีหสูตรที่4พึงทราบวินิจฉัย ในสีหสูตรที่4ดังต่อไปนี้ คำว่าที่จะพึงเห็นได้ในปัจจุบันได้แก่ที่พึงเห็นเอง คำว่าทายกได้แก่เป็นผู้กล้าในการให้ทานอธิบายว่าไม่ใช่หยุดอยู่ด้วยเหตุเพียงเชื่อว่าทานเป็นของดีเท่านั้น ยังสามารถแม้บริจาคได้ด้วย คำว่าทานบดีได้แก่ ให้ทานใด ก็เป็นเจ้าแห่งทานนั้นให้ ไม่ใช่ ให้แบบทาส ไม่ใช่ให้แบบสหาย ก็ผู้ใด ตนเองบริโภคของอร่อยแต่ให้ของไม่อร่อยแก่บุคคลอื่น ผู้นั้นเป็นทาสแห่งไทยธรรมกล่าวคือการให้ทาน ผู้ใดตนเองบริโภคสิ่งใดให้สิ่งนั้นแล ผู้นั้นเป็นสหายแห่งทานให้ ผู้ใด ตนเองยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยของธรรมดาธรรมดา แต่ให้ของที่อร่อยอร่อยแก่คนอื่น ผู้นั้นชื่อว่าเป็นเจ้าเป็นใหญ่ เป็นนายให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหมายถึงทายกผู้เช่นนั้นว่าเป็นทานบดี คำว่าไม่เก้อเขินได้แก่ไม่ใช่เป็นผู้ไร้อำนาจคำว่าเป็นผู้องอาจคือได้โสมนัสความมั่นใจประกอบด้วยความรู้ความว่าถึงความเป็นสหายของเทวดา คือถึงความร่วมกัน เป็นอันเดียวกัน คำว่าได้โอกาส ได้แก่มีโอกาสทำกรรม ใดในที่นั้น ชื่อว่ามีโอกาส เพราะตนกระทำกรรมนั้นแล้ว แต่เพราะเหตุที่กรรมนั้นเป็นกุศลอย่างเดียวฉะนั้นจึงตรัสว่าได้ทำกุศลไว้ คำว่าบันเทิงใจ คือย่อมร่าเริงบันเทิงอยู่คำว่าไม่มีกิเลส ได้แก่พระตถาคต ผู้อันกิเลสไม่อาศัยแล้ว คำว่าผู้คงที่ คือเป็นผู้ถึงลักษณะคงที่
กุศลนี่แหละเป็นเครื่องนำพาชีวิตไม่มีอย่างอื่นที่ประเสริฐ เกินกว่าบุญ ไม่ว่าใครก็ปรารถนาบุญพระโพธิสัตว์พระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าท่านจะบุญเต็มท่านก็ต้องสะสมทีละนิดทีละนิดเริ่มจากศูนย์เหมือนกันหมดเลยนะแม้เทวดาก็เหมือนกันวันนี้เป็นวันพิเศษพอกรวดน้ำเสร็จต้องไปกราบตัก คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะถึงจะได้เป็นเด็กดีเป็นมงคลต่อเรานะเดี๋ยวหลวงตาก็ขออ้างเอาบุญกุศล คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ภูมิใจได้บำเพ็ญมาหลวงตาบำเพ็ญมา จงมาเสริมส่งให้ชีวิต หน้าที่การงาน ที่เราได้ตั้งใจปรารถนาดีแล้วเนี่ยนำมาแต่ความสุขความเจริญ ถ้าเป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียนที่ดีตั้งใจเรียนเป็นที่พึ่งของคุณพ่อคุณแม่มีปัญญา สามารถ ที่จะรักษา ชีวิตรักษาทรัพย์สินรักษาชื่อวงตระกูลของเราให้ เจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปขออานุภาพแห่งกุศลเหล่านี้ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาจงทุกประการด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุนะ สัพพีติโยวิวัสสตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภะพิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระรังสาธุสาธุสาธุมีความสุขมีปัญญามีความตันยูเนาะ ต้องเต็มด้วยนะครับ